สวัสดีครับผม วันนี้กลับมากับ Minecraft Single Player เวอร์ชันใหม่ครับผม เอาล่ะตอนนี้ผมย้ายมาเป็นแต่เฉพาะโปเกมอนครับ โปเกมอนใน พี ซี ไม่สามารถย้ายมาได้ครับ แล้วก็ของผมย้ายก็ไม่เป็นนะครับ อ่าสำหรับอ่าเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี Saiber แล้วก็โปเกสปาว ผมให้ทีมงานจัดการแล้วจัดการหาวิธีย้ายอยู่นะครับ ส่วนที่ผมเล่น Single ก็แบบลวกๆไปก่อนนะ ผมย้ายเป็นแค่นี้แหละ ย้ายเป็นหกตัวนะครับผม พูดง่ายก็คือ ผมจะมีเกราดอสหนึ่งตัว ไรชู มินิริว โกตะ โกดัก แล้วก็ลิซาดอน ไม่มีของติดมานะครับ โอเค ผมย้ายเป็นแค่นี้นะครับ โอเค เลยตามเลยอ่ะ ย้ายเป็นแค่นี้ก็ เออ ได้เริ่มใหม่แล้วครับผม เวอร์ชันใหม่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง ครับ ซึ่งตอนนี้ เอ็ม ซี พี เอ็ม ซี พี เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ ออกมาแล้วครับ ถ้าทางจะอีกสักไม่กี่เดือนอาจจะได้เล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ ลิ้นอย่าพันครับ เอาละวันนี้มีผู้สนับสนุนซื้อเองครับ คือน้ำทิพย์ อ่ะดื่มแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะได้คอไม่แห้ง โอเค ลุยเลยครับผม ไป ไอ้ไหนก็มานี้แล้วก็ คราวนี้ผมมันจะไม่ตั้งโลกลากแล้วนะ เสียงเบาไปครับ เวอร์ชันมา เวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันใหม่ ปรับเสียงก่อน โอเค หวังว่าโปเกมอนในตำนานจะ spawn เกิดมานะ ขอร้องล่ะ เออ อยากจะได้สักตัวหนึ่งครับ ตัวไหนก็ได้ครับผม เออ ผมสัญญากับผู้ชมนะครับผม ผมจะไม่โกงครับ เพราะฉะนั้นจนกว่าผมจะหาได้ก็ติดตามชมกันด้วยครับ อ่า เดี๋ยวผม game mode ให้ดูนะครับผม อ้าว game mode หนึ่ง ไม่ได้นะครับ ผมเล่นแบบ Single ครับ ไม่ได้นะครับ ผมไม่สามารถ game mode ได้แล้วก็ นี่ครับ ไม่มี too many item นะครับ ไม่มีอะไรเด็ดขาด ผมไม่โกงนะครับ ไม่โกงแน่นอนนะครับ Crafting เป็น อ่า นี่ครับ Crafting Table เดี๋ยวเดินหาของแป๊บหนึ่ง ทางนู้นมันเวอร์ชันใหม่ใช่ไหม เวอร์ชันใหม่ผมก็ทำ Minecraft อัปเดตไปแล้วครับ ผมก็ไม่แปลกหูแปลกตานะ เพราะว่าผมก็เล่นเล่นเวอร์ชันใหม่แล้วอยู่เหมือนกัน แต่โปเกมอนที่เจอในเวอร์ชันใหม่นี่ดิแปลกหูแปลกตาครับ แล้วก็ไม่มีบอลด้วยนะตัวเนี้ย โอ้ ไม่รู้ว่าโปเกมอนเซ็นเตอร์จะ spawn หรือเปล่าครับ ไม่รู้ว่าจะมีโปเกมอนเซ็นเตอร์หรือเปล่าครับ ไอ้นี่ต้องคิดกันอีกทีนึงแล้วครับผม มีเอาบล็อกตรงนู้น
Poliwag.
แป๊บหนึ่งขยับไมค์แป๊บหนึ่งครับ โอเคจะได้พากง่ายๆ
Magikarp. Goldeen.
แต่สำหรับคนที่เล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสี่ บ่อย คงต้องแปลกหูแปลกตากันแน่นอนนะครับ ไม่มีโปเกมอนเซ็นเตอร์เลยเหรอวะ โอ้ลำบากเอ้ย อะไรเนี่ย ไม่ <laughs> แปลกได้ไงเนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นไม้ไม้แดงครับเวอร์ชันใหม่ครับ ไม้แดงครับ นี่ครับเวลาครับ แล้วก็จะได้ไม้สีแดงนี่ครับ ดีนะเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ เนี่ย มี monster ใหม่ครับผม เป็น อ่า เป็นตัวอะไรวะ โอ้ยค้าง What the ค้าง เมื่อกี้มันค้างอะไรวะ มันมีโปเกมอน monster ใหม่ครับ ใครไปดูคลิป review ของผมได้ครับผม ซึ่งวันอังคารนี้น่าจะมีเวอร์ชันใหม่มาอีกนะครับ ก็ผมก็จะ review เรื่อยๆแหละ ถ้าว่างนะ โอเค หวังว่าจะหาอะไรทำก่อนที่มันจะมืดครับ คือตรงนู้นมาอะไรอ่ะ เดี๋ยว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 ขอไปทางนี้ก่อนครับ เออ อุ้ย เหว มีแร่สายฟ้าตรงนี้ครับ ไม่เป็นไรครับ แร่สายฟ้าเราไม่ใช้แล้วครับ เราไม่ได้เลี้ยงปิกาจูอีกสองสามตัวนะครับ เอาไว้ก่อนครับ โอเค ไปไปไปที่โดรัน เออว่าเฮ้ย มันสู้กันเร็วขึ้นครับ ปุ๊บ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 เอาละ เกียร์ลอตได้เวลาที่แกต้องมาสู้แล้ว เฮ้ย อี พี แชร์ไม่มีนี่ว่าครับ เอาละครับผม กัดแม่งเลยครับ อุ๊ย เกือบตายครับ งานงอกครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน มันละอะไรวะ โอ้พื้นที่แห้งแล้งแล้วมีลาวาด้วยครับ แต่ผมไม่เจอต้นแอปพิคอนเลยครับผม พระเจ้า กูทำบอลยังไงแล้วเนี่ย โอ้โห แอปพิคอนไม่มีเลยครับ ถ้าทางจะต้องกลับไปที่เขตป่าชุ่ม ชะอุ่มเหมือนเดิมครับ งี้ก็ไม่ไหวนะ นี่ไงคอยคิงอีเลฟเว่นของเราตรงนี้ครับ หิวอะไรก็แวะมาครับ ใช่ไหมไม่มีคอยคิงหรอวะ มีแต่ฉลามขึ้นบกสี่ห้าหก เออ ไปครับ แอปปิคอนแอปปิคอนทรี แอปปิคอนทรี อะไรเขียวๆวะ โปเกมอนเหรอวะ อ๋อ จัดไป จัดไป ลิซาดอนครับ จัดแม่งเลย
Windenbell.
เออ จริงด้วยครับเวอร์ชันใหม่เนี่ย ปาบอลใส่ลงพื้นนั่นเจ๋งไหมล่ะ
Windenbell.
โอ้โห สุดยอดครับ ไปครับผม Flamethrower ทีเดียวตายครับผม โอ้ ของ drop ลงเข้าตัวเลยครับ เป็นใยครับผม เอ้ย เป็นอะไรวะ <laughs> ไม่ใช่ใหญ่ โอเค โอเค เออ ดีเว้ย ของมัน drop เข้าตัวเลยครับผม ไม่ต้องไปเก็บมันนะครับ เออ เวลาที่เราเล่นเซิร์ฟออนไลน์อ่ะ เวลาของตกเนี่ยมันแย่งกันแบบงูหลับตับไหมเลยครับผม บางคนนี่ไม่ตีเลยครับผม รอโดเดียวครับ เอาครับ sky drop ครับผม เรียบร้อยครับ ไม่ drop ของ sky drop ไม่ drop เหรอวะ เฮ้ย คอยคิงเว้ย คอยคิงเว้ย อาหารจะมืดแล้วเว้ย sky drop
Goldeen. Goldeen.
ไม่ไม่มีวะเฮ้ย เอาละครับผมแหล่งอาหารของเราหนึ่งเดียวครับ
Goldeen.
ไม่เหลือแล้วครับตอนนี้
Goldeen. Goldeen.
sky drop
Goldeen. Goldeen.
เอาละครับผม
Goldeen. Goldeen.
ตอนนี้ผมไม่สามารถหาอาหารจากควายคิงได้ แต่อันนี้มัน โอ้โห
Goldeen. Goldeen.
ไว้นี่ก่อนก็แล้วกันนะ ตัวอะไรเนี่ยมาท้าสู้อีก เออ กัดแม่งเลย เออ จัดไป
Goldeen. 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 Goldeen.
โกลเด้นครับ แพ้สายฟ้าผม บิกาจูออกมา ไม่ใช่ไลชูแล้วตอนนี้ครับ อ่ะ ชาร์จเลยครับโอ้ยใช้หมดแล้วครับผม
Goldeen. Goldeen.
สแลม สแลม
Goldeen. Goldeen. Goldeen.
โอเค ตอนนี้มืดแล้วครับ งานงอกครับ อ่า Apricot Tree ครับผม สี โอ้ ลงตัวเลยอ่ะ อ่า สี pink ครับผม pink คลิกขวาทีเดียวได้เลยอ่ะ ลงมือเลยนะครับผม อ่า สีเหลือง อ๋อ มาจัดของให้ด้วย เออ แม่ง อะไรเนี่ย ใครให้แกจัดของให้ฉันวะ
Metapod.
โอ้โอเห็ดเห็ดเห็ดเก็บเก็บครับ เดี๋ยวไม่มีอะไรแดกแล้วครับผม เมตาพอดครับ
Metapod.
ปึ๊บปึ๊บจริงๆผมอัดอัด กะว่าจะอัดคลิปตั้งตั้งนานแล้วครับ ตั้งแต่มันมาชั่วโมงแรกเลยครับ แต่ว่าติดจัดยิมนะครับผม แล้วก็ เล่นเกมใหม่อ่ะ อี โอ เอส อ่ะ เออ ก็ไม่เท่าไหร่นะ เกมใหม่มันไม่สนุกแต่มันมีเพื่อนเล่นเฉยๆครับ โอเค ไลชูสแลม จัดไปครับ ไลชูเรียกว่าห้าสิบครับ ที่กายร่างอีวีไม่เจอสักตัว คงสร้างบ้านกันอยู่จริงๆแล้วครับ ลำบากแล้วอย่างงี้ แอปพลิคอนที ต้องยอมทนทนใช้สีชมพูไปก่อนละเออ อ่า เมโลดี้เป็นเป็นแบบ จะได้สว่างขึ้นครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นกลางคืน ปรับแสงให้สุด ในสมัยเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง อ่ะ จุดเจ็ดจุดสอง แบบ อ่า แบบ เบต้านะ เวอร์ชันนั้นนะ โอ้โห สุดยอดครับ มืดไปหมดเลยครับผม มืดมองไม่เห็นเลยนะ เป็นกลางคืนอ่ะ จัดไปครับผม สแลม บิกาจูนี่ เอ้ย ไลชูนี่เก่งแฮะ โอ้ ฟลายก้อนครับ อันนี้ อ่า ร่าง ร่างแรก ร่างที่สองครับผม ชื่อว่าวิเวล่าครับผม แต่ไม่มีใบชุบ ไม่ใช่ครับ ชุบ ชุบทีมีใบ ไม่มีบอล เออ ไม่ใช่มันมาใบชุบอะไรครับ ไม่ใช่แล็ก โอเค ไปครับ ตามหาต้นแอปพลิคอนกันต่อครับ แอปพลิคอนทรี แอปพลิคอนทรี อ่าโปเกมอนเซ็นเตอร์เจอแล้วครับ เออ เยี่ยมครับ เฮ้ย แอปพลิคอนทรีครับผม
Goldeen, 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 Goldeen.
แล้วก็มี